สวัสดีค่ะแม่ๆอย่าลืมออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ตอนนี้ครูก้อยกำลัง เดินลู่นะคะ ปาไป7นาที37วินาทีแล้ว น้องก็จะออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งประมาณ4วันนะคะ จะเน้นไปที่การเดินเดินเร็วนะคะ แล้วก็คุม heart rate ให้หัวใจเราเต้นนะคะ แล้วก็เร่งการเผาผลาญ สำหรับคนที่เตรียมตัวมีน้องนะคะ เราจะงดพวก weight แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของผู้ชาย เพราะว่าการสร้างกล้ามเนื้อที่มากเกินไปในช่วงที่เราเตรียมตัวมีน้อง หรือว่าคนที่เตรียมตัวทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยมันส่งผลให้ฮอร์โมนแกว่ง คือมันจะมีฮอร์โมนเพศชายสูงเข้ามา เพราะว่าในการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะใช้ฮอร์โมนเพศชาย เป็นผู้หญิงเราเน้นเดิน วิ่งก็ไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะวิ่งบางทีมันกระแทก ถ้าจะวิ่งนี่คือต้องเช็คดีๆ ต้องวิ่งก่อนไข่ตก หลังไข่ตกมีสิทธิ์ติด เดี๋ยวตัวอ่อนฝังไม่ได้นะ เอาเป็นว่าเดินเร็วดีสุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือโยคะ นะคะ ตอนนี้เดินมาได้ประมาณ 8 นาทีกว่านะคะ speed ก็อยู่ที่ 5 นะ เดี๋ยวพอ 10 นาทีครูก้อยก็จะปรับ speed เป็น 6 speed ก็จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ อย่าลืมชงผงผักสีเขียวอะ มาดื่มตลอดด้วยนะคะ เพราะมันเป็นตัวทำให้ เลือดเนี่ยมีออกซิเจน ทำให้ blood flow เป็นการ detox ระบบเลือด นะ โอเค บ๊ายบาย อาทิตย์หนึ่ง4ครั้ง ครั้งหนึ่งประมาณ 45-60 นาที เล่นเดินเร็ว เดินรอบหมู่บ้านก็ได้เนาะ หรือถ้าแบบ ใครมีเครื่องอะค่ะ ซื้อเครื่องติดบ้านไปเลย รับรองคุ้มในเรื่องของการออกกำลังกาย ในการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่แล้ว บ๊ายบาย ป๊าป๊าบ๊ายบายหน่อย